สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ได้เหรียญนะครับ ฉลองเรือปี40นะครับเหรียญรุ่นนี้ลูกศิษย์สร้างนำมาถวายนะครับ ลูกศิษย์สร้างนำมาถวายหลวงปู่แล้วก็ เอามาให้หลวงปู่เลยนะครับเพื่อจะนำเงินไว้ใช้สอยภายในวัดนะครับ อันนี้เป็น ไกลทองยิงทรายนะครับองค์หลวงพ่อจะเป็นยิงทรายแล้วก็พื้นเหรียญจะเป็นแบบเงาๆนะครับ อันนี้สวยแชมป์เลยนะครับ ที่เห็นเป็นรอยๆนี่คือรอยของกรอบพลาสติกด้านนอกนะครับแต่ว่าองค์พระจริงๆก็ ใสครับนี่ ครับ ใส จมูกจะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกองค์นะครับ สังเกตดูได้นะครับ เดี๋ยว องค์นี้นะครับอันนี้จะเป็นบล็อกนิยมนะหน้าต่างตรงเนี่ยนะครับหน้าต่างนี้จะตรง หน้าต่างไม่ตรงนี้ไม่นิยมนะครับเพราะว่า มีการปั๊ม หลังจากหลวงพ่อละสังขารไปแล้วนะครับหลังจากหลวงปู่ละสังขารไปแล้วก็เลยไม่มีอะไรเป็นตัวกำหนดนะครับว่า เหรียญไหนทันเหรียญไหนไม่ทันนะครับก็เลยไม่นิยมนะครับ ก็บางคนก็บอกว่าฉันได้มาจากมือหลวงปู่นะครับใช่ครับแต่ว่า จะมีคนเชื่อไหมก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปปัดให้เงานะครับไม่ต้องไปเลี่ยมใหม่นะครับ เอาไปปัดเข้าเครื่องปัดนะครับ เข้าเครื่องปัดมันก็จะเงาใหม่เหมือนเลี่ยมออกมาใหม่ๆนะครับ มันก็จะปัดส่วนที่เป็นรอยขนแมวพวกนี้ออกไปหมดนะครับก็จะใสเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เรามาดูกันว่าปัดแล้วจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหลังจากไป ปัดเงามานะครับ แต่ว่าก็ยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยร่องรอยเนี่ยคือคนเขาใช้มานานนะครับแขวนมานานแล้วก็ ร่องรอยมันอาจจะลึกนะครับ ร่องรอยลึกก็เลยปัดได้ไม่เงานะครับก็เลยอาจจะมีร่องรอยหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ แต่องค์พระสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ 100% นะครับ ถ้าอยากให้ดู สวยนะครับก็แนะนำ ถ้าไม่ใช่เลี่ยมเดิมนะครับถ้าไม่ใช่เลี่ยมเดิมก็แนะนำแกะออกนะครับ แกะออกแล้วก็ไปเลี่ยมใหม่นะครับ อันนี้ก็สามารถแกะได้นะครับถ้าเราไม่ชอบอันนี้เลี่ยมใหม่นะครับเนี่ย หรือว่าเลี่ยมเดิมไม่รู้จำไม่ได้เพราะว่าฝีมือแบบนี้ ลักษณะการเลี่ยมแบบนี้เลี่ยมเดิมก็มีนะครับ ที่ไม่แต่งนะครับที่แบบไม่แต่งขอบไม่แต่งอะไรอย่างเงี้ยไม่แต่งลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูความเก่าเป็นหลักนะ <coughs> นะครับ ก็เป็น อีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากแกะกรอบนะครับ ไม่อยากแกะกรอบเสียดายกรอบเดิมนะครับ ก็เอาไปปัดได้นะครับ ถ้ามันไม่กินเข้าไปลึกมากเกินไปนะครับ เราก็สามารถเอาไปปัดได้นะครับ ให้ร้าน เลี่ยมพระนะครับ ปัดให้นะครับ ไม่เสียตังค์หรอกครับ ถ้าเสียก็ 10-20 บาทนะครับ เพราะว่าแค่ GRT 2 ทีก็ได้แล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ